เจ้าเต่าสุกต้ามาหาเจ้าเปาหน่อยเร็ว มันตามมาใกล้แล้วเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เฮ้ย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 จริงด้วยไซเรนเฮดมาครับเพื่อนๆเจ้าเปาไปยันนู้นแล้วอะ ไม่รอเลย รอด้วยดิ โอ้ นี่อันนี้จะเป็นโซนอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นหน้าร้านนะนะครับพอดีว่าเราเข้ามาทางด้านข้างนะครับวันนี้ นี่มาดูว่าที่นี่จะมีอะไรกันบ้าง ตึนตึนโอ้โห มีบ่อทรายครับเพื่อนๆนี่ดูดิ อ๋อโอเคโอเคนี่นี่นี่แล้วก็มีบ้านครับเฮ้ยมีหมาป่าเป่า โอเคโอเคโอเคไปครับลูกหมูอันไหนอันไหนลูกหมูตัวที่หนึ่งอันนี้ลูกหมูตัวที่หนึ่งโอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านแล้วครับเพื่อนๆบ้านนี้เป็นบ้านหมูตัวที่เท่าไหร่ครับ
สาม
หมูตัวที่สามสร้างจากอะไรสร้างจากอะไร
สร้างจาก
สร้างจากฟางเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวอะไรมาครับ เฮ้ย มีไซเรนเฮดมามันต้องเป่าบ้านเราแน่เลยลุกก่อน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 ออกเร็วเอ้ามันไปไหนแล้วไม่รู้เพื่อนๆ เฮ้ยเมื่อกี้เรายังเจอมันอยู่เลย โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราลัดเลาะมาทางนี้ครับ หนีมาหนีมา อ๋อฝั่งนี้เป็นห้องน้ำครับนี่เห็นไหมตัวนี้เป็นห้องน้ำ woman ผู้หญิง อ๋อลัดเลาะมาหุ้ยผู้ชายเป็นหมาป่า <laughs> เนี่ยผู้ชายเป็นหมาป่าไหม
ผู้ชายเป็นหมาป่า
เออ
เป็นลูกคุณหนูเป็นหมาป่า
ใช่อะดิอ๋อแล้วนี่ตรงฝั่งนี้นะครับก็จะมีแบบอุปกรณ์ทำไร่สมัยก่อนนะ นี่มีพวกกระบวยรดน้ำด้วยมีไม้พาย มีตะเกียงเจ้าพายุด้วยนะเหมือนจะมีสัตว์ด้วยนะที่เนี่ย เฮ้ยเราเจอกรงอะไรเราเจอกรงอะไร เฮ้ย อันนี้ต้องบอกครับเพื่อนๆใหญ่จริง อันนี้อีกัวน่าตัวใหญ่ครับ ไหนไหนไหนโอ้ย มีเต่าสุกตาด้วยครับ
ผมเห็นตรงผมเห็น
โอ้นู่นตรงนู้นตรงนู้นจะมีกิ้งก่าอ่าจะมีอีกัวน่าตัวเล็กนะตรงนี้นี่นี่เดี๋ยวพ่อให้ดูเห็นไหม
เล็กแต่อันเนี้ยใหญ่จริง
ตายกระดึบกระดึบครับแล้วก็มีเต่าสุกตาด้วยนี่นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าเต่าสุกตามาหาเจ้าเปาหน่อยเร็ว
มันนึกว่า
ใช่ใช่โอ้โหมากันใหญ่เลยครับเพื่อนๆดูดูดูมันมาถึงเราแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้ยตัวใหญ่มากแล้วก็อันนี้เป็นเต่าตัวเล็ก กระติ๊ดเดียว
มันมันน่าจะเป็น
โอ้ยแม่ แม่พาหนูไปเที่ยวหน่อย ไม่หรอกกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะห้ามไปซนที่อื่นรู้ไหม ไปตามแม่มาแม่จะกลับบ้านแล้วอีกัวน่าเนี่ยมีสองตัวที่เป็นตัวใหญ่นะเห็นไหมนี่ตัวนี้ โอ้ใหญ่มากอะ ดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย แล้วอีกตัวหนึ่งจะสีส้มๆหน่อยนะอยู่ตรงนี้หัวมันอยู่ตรงนี้นี่นี่อ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อครับ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ลงไปเดินได้นะมันจะเป็นซุ้มอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นซุ้มครับนี่เขากำลังปล่อยให้ ต้นไม้เนี่ยเลื้อยขึ้นมานะครับเดี๋ยวถ้าเลื้อยขึ้นมาเต็มน่าจะล่มแน่เลย นี่ไปไปไป โอเคลัดเลาะไปโอ้ที่นั่งที่นี่เยอะมากเลยนะสามารถนั่งได้ทุกที่เลยครับ อืมเฮ้ยเจอผลไม้อีกแล้วครับนี่เฮ้ยดูดิ มะม่วงอันเนี้ยสีแบบว่าสวยมากอะดูดิ สีสวยจริง ไปไปไปครับ เออเออระวังระวังนี่ปลามาอยู่ทางนี้หมดเลยเมื่อกี้เราเลี้ยงปลาไม่เจอสักตัว โอเค ไปครับนี่เรากลับวนกลับมาที่บ้านที่โดนหมาป่าเป่าเมื่อกี้ครับ
พ่อเขียน
<laughs> มีม้าโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อขี่ม้าตัวใหญ่นะนะครับแล้วเดี๋ยวเจ้าเปาขี่ม้าตัวเล็กครับอือโอเคครับเดี๋ยวพ่อต้องควบหนีแล้ว ตุ๊กแกมาตุ๊กแกคานมาเร็วๆขึ้นมาเร็วไปไปไปครับพ่อขึ้นมาตัวนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าเปาขึ้นมาตัวนู้นเอ้ยอืมอ๋อคุณพ่อขี่ตัวนี้ครับอืมนั่นนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาใกล้แล้วเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหนื่อยไหม โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์กันต่อครับว่าที่นี่มีสัตว์ตัวอื่นไหม นี่ของเล่นทรายจะอยู่ในนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นเพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับเนี่ย
เข้าได้ไหม
มีพวกแมคโครเต็มเลย ไหน มันมีตัวอะไรหรือเปล่าอ้าว ไม่มีครับ นี่จริงๆมันเป็นล้าวห่านนะมิสเตอร์กู๊ดครับ เฮ้ยเราเจอตัวอะไร อ้าวมีล้าวกระต่ายด้วยเพื่อนๆไหนไหนไหนกระต่ายอยู่ตรงไหน
แต่ว่าน่าจะเข้าได้นะ
เข้าไม่ได้หรอกครับนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งอะกระดุกกระดุกกระดุกอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปาลองหาลองนับดูครับว่าในนี้มีกระต่ายกี่ตัวอ่ะเปาหาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อ่าสองสามอยู่ตรงนี้
สี่
สี่อยู่ในกรงตรงนู้นครับสี่มีอีกไหมมีอีกไหม
หนึ่ง
ไหนไปตามหาอีกครับ เฮ้ยหรือว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้มาดูสิ เห็นไหม โอ้ไม่มีแล้วมีกระต่ายอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวครับ เฮ้ยยังยัง นู่นเห็นในถ้ำไหมดูเดี๋ยวพ่อซูมไปดู นี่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 ดูดูดูเห็นไหม <laughs> มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งโอ้เยอะครับเพื่อนๆมันซ่อนอยู่ มันซ่อนตัวอยู่ในนี้เนี่ยเห็นไหมตามท่อ ดูดิน่ะกินอร่อยเลย
กินผัก
เงียบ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 อร่อยจังเลยเจ้าเปาเอ้ยตัวนู้นก็กินผักอยู่ครับเนอะอยู่ในท่อเดี๋ยวพ่อซูมด้วย เงียบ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  อ้าวเจ้าเปาหายไปไหนแล้วเจ้าเปา <laughs> มาขึ้นรถสามล้อเรียบร้อยครับนี่ ปืน ก็เป็นโซนฝั่งหน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งนะนี่จะมีรถจอดอยู่ตรงนี้คันหนึ่งครับ โอ้โหรถเก่าแล้วครับ <laughs> เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ละเดี๋ยวเขาจอดไว้ตกแต่งร้านเฉยๆนะเนี่ยตรงนี้ นะ ว้าว
เราน่าจะมาถูก
ใช่เราสุดทางแล้วครับอันนี้จะเป็นทางออกเลยนะ เฮ้ยจริงด้วยไซเรนเฮดมาครับเพื่อนๆโอ้โหเจ้าเปาไปอย่างนู้นแล้วอะ ไม่รอเลย รอได้ดิ โอ้โหวิ่งไปไกลเลยครับ นี่เรืออีกลำหนึ่งครับ นี่ หมูพายเรือ ไปไปครับ โอ้โห นี่ปลามาอยู่ตรงนี้เต็มเลยครับ เออตรงเมื่อกี้เราไม่มีปลาสักตัว เรากลับมาถึงสถานที่กินข้าวของเราครับ และอาหารเราก็มาเรียบร้อย
น้
อันแรกครับนี่ สปาเกตตี้คาโบนาร่าครับเพื่อนๆ โอ้โห อาหารโปรดเจ้าเปาครับ แล้วอันนี้ก็เป็นแหนมซี่โครงนะครับ
ำกินน้ำง่วงนอนเลย
กระดูกอ่อนแหนมกระดูกอ่อน ส้มตำเสร็จแล้วเจ้าเปาก็อ้าวหลับไปเลย <laughs> อุ้ยแล้วเจ้าเปามีน้ำครับ วันนี้ของเจ้าเปานะครับ เป็นน้ำสมูทตี้แอปเปิลครับ
นึกว่าจะ
ใช่ตอนนี้อาหารเราก็มาครบแล้วนะ อันนี้ก็เป็น
ตี
แกงป่าไก่ครับ
ไอไม่ใช่
แล้วก็ส้มตำของโปรดคุณแม่ แต่ว่าส้มตำไข่เค็ม ส้มตำไข่เค็ม <laughs> เป็นส้มตำยอดมะพร้าวใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาลืมมาใส่ไข่เค็มมาให้ครับ เขาก็เลยเพิ่งมาใส่
ทำ
เปล่านั้นได้ทานอาหารก่อนนะนะครับ ตอนนี้น่าจะหิวแล้ว โอเคครับอ่ะเริ่มกันเลยครับ
โอ้ยมันจมอ่ะ